ในหน้าประวัติศาสตร์การบิน มีเครื่องบินไม่กี่รุ่นที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนผ่านยุคสมัย และ F-86 Sabre คือหนึ่งในนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย เครื่องบินขับไล่ไอพ่นลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรสงครามที่โดดเด่นในสนามรบ แต่ยังเป็นตัวแทนของการปฏิวัติแนวคิดการออกแบบอากาศยานที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เรื่องราวการกำเนิดของ Sabre ไม่ใช่เพียงการสร้างเครื่องบินลำใหม่ แต่เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย การตัดสินใจที่กล้าหาญ และนวัตกรรมที่ได้มาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด ซึ่งได้เปลี่ยนโฉมหน้าการต่อสู้ทางอากาศไปตลอดกาล สำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาวุธยุทโธปกรณ์และเรื่องราวประวัติศาสตร์ สามารถติดตามเนื้อหาที่น่าสนใจเพิ่มเติมได้ในช่อง Thai Weapon Channel ที่จะนำเสนอเกี่ยวกับอาวุธสงคราม เครื่องบินรบ และเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์การทหาร ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ เรือรบ หรือแม้แต่เรื่องราวเบื้องหลังการพัฒนาอาวุธ ที่สร้างจุดเปลี่ยนให้กับการรบต่างๆ ที่จะทำให้คุณได้ความรู้แบบจัดเต็มแน่นอน เพื่อที่จะเข้าใจถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ F-86 Sabre เราต้องย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ณ บริษัท North American Aviation ที่เพิ่งสร้างชื่อเสียงจากความสำเร็จของเครื่องบินรุ่นก่อนหน้า และกำลังเผชิญหน้ากับภัยคุกคามใหม่ที่กำลังคืบคลานเข้ามาบนฟากฟ้า จุดเริ่มต้นมรดกของ P-51 Mustang และเงาของภัยคุกคามใหม่ ก่อนที่ F-86 Sabre จะถือกำเนิดบริษัท North American Aviation หรือ NAA เป็นเพียงบริษัทน้องใหม่ในอุตสาหกรรมการบิน แต่พวกเขามีความทะเยอทะยานและกล้าได้กล้าเสีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อกองทัพอากาศอังกฤษต้องการเครื่องบินขับไล่ พี สี่สิบ เพิ่มเติม แต่โรงงานผู้ผลิตไม่สามารถตอบสนองได้ NAA ได้เสนอตัวอย่างกล้าหาญ โดยโน้มน้าวให้อังกฤษยอมรับเครื่องบินที่พวกเขาออกแบบเอง แทนที่จะสร้างตามแบบพิมพ์เขียวของบริษัทอื่น ความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์เกิดขึ้น เมื่อวิศวกรได้จับคู่โครงสร้างอากาศยานอันยอดเยี่ยมของ Mustang เข้ากับเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดในโลกในขณะนั้น อย่าง Rolls-Royce Merlin ผลลัพธ์คือ P-51 Mustang เครื่องบินขับไล่ใบพัดระดับตำนานที่ทำให้ NAA เป็นผู้เล่นคนสำคัญในอุตสาหกรรม ทว่าในขณะที่สายการผลิต Mustang กำลังเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง เทคโนโลยีใหม่จากเยอรมนีก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและสั่นสะเทือนวงการบินไปทั้งโลก นั่นคือเครื่องบินขับไล่ไอพ่น Messerschmitt เอ็ม อี สองหกสอง สมรรถนะของมันได้ทิ้งห่างเครื่องบินใบพัดไปอย่างสิ้นเชิง มันมีความเร็วสูงกว่า และเร็วกว่าเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดของฝ่ายสัมพันธมิตรถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง อัตราไต่สูงกว่า และมีอัตราการไต่ระดับความสูงเร็วกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การมาถึงของ Me สองหกสอง ทำให้เครื่องบินลูกสูบอย่าง Mustang กลายเป็นเทคโนโลยีที่ล้าสมัยในทันที และสร้างความจำเป็นเร่งด่วนให้ฝ่ายสัมพันธมิตรต้องเร่งพัฒนาเครื่องบินไอพ่นของตนเอง NAA ซึ่งไม่ต้องการสูญเสียความได้เปรียบที่เพิ่งสร้างมา จึงได้เริ่มศึกษาและออกแบบเครื่องบินขับไล่ไอพ่นของตนเอง เพื่อรับมือกับความท้าทายใหม่นี้ ก้าวแรกสู่ยุคไอพ่น แนวคิดดั้งเดิมของ เอ็กซ์ พี แปดสิบหก ในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ NAA ได้รับมอบหมายให้เริ่มศึกษาการออกแบบเครื่องบินขับไล่ไอพ่น แนวคิดเริ่มต้นของพวกเขาในชื่อรหัส เอ็กซ์ พี แปดสิบหก นั้นค่อนข้างอนุรักษ์นิยม โดยการนำเอาองค์ประกอบที่พิสูจน์แล้วมาผสมผสานกัน นั่นคือปีกที่ยอดเยี่ยมของ Mustang มารวมกับลำตัวเครื่องบินแบบใหม่ที่เหมาะสำหรับเครื่องยนต์ไอพ่น ผลลัพธ์ที่ได้คือเครื่องบินปีกตรงที่มีช่องรับอากาศขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้า และท่อไอพ่นอยู่ด้านหลัง หุ่นจำลองไม้ขนาดเท่าของจริงของ เอ็กซ์ พี แปดสิบหก ได้รับการอนุมัติเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีสมรรถนะที่คาดการไว้ดังนี้ ความเร็วสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมง ที่ความสูง หนึ่งหมื่น ฟุต เพดานบิน สี่หมื่นหกพัน ฟุต อัตราการไต่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ฟุตต่อนาที พิสัยการรบ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ไมล์ และ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไมล์ เมื่อติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม อย่างไรก็ตาม ปัญหาใหญ่ของแนวคิดนี้ก็ปรากฏชัดเจนขึ้นมา สมรรถนะของ เอ็กซ์ พี แปดสิบหก ในรูปแบบปีกตรงนั้นไม่เป็นไปตามข้อกำหนด และที่สำคัญคือด้อยกว่าเครื่องบินคู่แข่งอย่าง Republic เอ็กซ์ พี แปดสิบหก Thunderjet ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่สายการผลิตได้เร็วกว่าอย่างน้อยหนึ่งปี สถานการณ์นี้ทำให้โครงการ เอ็กซ์ พี แปดสิบหก มีความเสี่ยงสูงที่จะถูกยกเลิก ไม่ใช่แค่ในทางเทคนิค แต่ในทางธุรกิจด้วย NAA ตระหนักดีว่าพวกเขาต้องค้นหาวิธีแก้ปัญหาด้านสมรรถนะอย่างเร่งด่วน และคำตอบนั้นก็มาจากเทคโนโลยีที่ฝ่ายสัมพันธมิตรยึดมาได้หลังสงครามสิ้นสุดลง การปฏิวัติจากเยอรมนี การค้นพบปีกลู่หลัง Swept-Wing หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ค้นพบขุมทรัพย์ทางเทคโนโลยี และเอกสารการทดสอบของเยอรมนีจำนวนมหาศาล ซึ่งถูกส่งกลับไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อทำการศึกษา ในบรรดาเอกสารเหล่านั้น ทีมวิศวกรของ NAA ได้ค้นพบข้อมูลการออกแบบปีกที่ปฏิวัติวงการ นั่นคือปีกลู่หลัง Swept-Wing ข้อมูลสำคัญที่พวกเขาพบคือ แผนการพัฒนา เอ็ม อี สองหกสอง รุ่นใหม่ ที่จะใช้ปีกที่ชาวเยอรมันเรียกว่า Aero Wing ซึ่งมีมุมลู่ไปด้านหลังถึง สามสิบห้า องศา การค้นพบนี้เป็นกุญแจสำคัญที่ NAA กำลังมองหา ประโยชน์มหาศาลของปีกลู่หลัง การทดสอบในอุโมงค์ลมของ NAA ได้ยืนยันถึงประโยชน์ของปีกลู่หลังอย่างชัดเจน โดยเฉพาะที่ความเร็วสูงใกล้เสียง อย่างไรก็ตาม ปีกลู่หลังก็มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ นั่นคือเสถียรภาพที่ความเร็วต่ำนั้นแย่มาก ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาการตกที่อันตรายอย่างยิ่งในขณะนำเครื่องลงจอด สิ่งที่น่าสนใจคือ ปัญหานี้เคยเกิดขึ้นกับ Me สองหกสอง มาแล้ว แม้ว่าจะมีมุมลู่เพียง สิบห้า องศา ซึ่งยิ่งตอกย้ำถึงความเสี่ยงมหาศาลที่ NAA กำลังจะเผชิญกับการใช้มุมลู่ที่สูงถึง สามสิบห้า องศา โชคดีที่คำตอบของปัญหานี้ก็มาจากเทคโนโลยีของเยอรมนีเช่นกัน เช่น เทคโนโลยีแผ่นแฟลปนำหน้าปีกที่ติดตั้งอยู่บนปีกของ Me สองหกสอง หลักการทำงาน ที่ความเร็วต่ำ แผ่นแฟลปจะกางออกโดยอัตโนมัติ ช่วยให้กระแสอากาศไหลผ่านปีกได้อย่างราบรื่น เพิ่มเสถียรภาพและลดความเร็วในการร่วงหล่น ที่ความเร็วสูง แรงอากาศจะดันให้แผ่นแฟลปหุบเข้าจนเรียบไปกับผิวปีก เพื่อลดแรงต้านและทำความเร็วได้สูงสุด ทีมวิศวกรของ เอ็ม เอ เอ ได้ศึกษาการทำงานของมันอย่างละเอียดถึงขั้นให้ส่งปีกของเครื่อง Me สองหกสอง ของจริง มาให้ทำการถอดประกอบและศึกษา การตัดสินใจที่กล้าหาญในการทิ้งการออกแบบเดิม และหันมาใช้เทคโนโลยีจากเยอรมนี ได้นำไปสู่การถือกำเนิดของเครื่องบินลำใหม่ที่สมบูรณ์แบบ กำเนิด Sabre จากต้นแบบสู่สายการผลิต ผลลัพธ์ของการออกแบบใหม่ทั้งหมด คือเครื่องบินที่มีรูปลักษณ์ล้ำสมัย มาพร้อมกับปีกและแผ่นหางที่ลู่ไปด้านหลัง สามสิบห้า องศา นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกด้วย โครงสร้างปีกแบบผิวสองชั้น Double Skin เทคนิคการผลิตที่ล้ำสมัยนี้จำเป็นต้องมีการสร้างเครื่องมือเครื่องจักรใหม่ทั้งหมดที่มีความแม่นยำสูงอย่างยิ่ง ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดของกระบวนการทางอุตสาหกรรมในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ลำตัวแยกสองส่วน ลำตัวเครื่องสามารถแยกออกจากกันบริเวณตำแหน่งเครื่องยนต์ได้ เพื่อให้ง่ายต่อการบำรุงรักษา เอ็กซ์ พี แปดสิบหก ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ได้ทำการบินครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีนักบินทดสอบจอร์จเวลเป็นผู้ควบคุม เวลไม่ใช่แค่นักบินธรรมดา แต่เขาคือนักบินคนแรกที่นำเครื่องขึ้นต่อสู้กับข้าศึก ระหว่างการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ และแม้จะไม่ได้รับการบันทึกอย่างเป็นทางการ แต่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าเขาอาจทำลายกำแพงเสียงได้ในเดือนตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไม่กี่วันก่อนที่ชักเยเกอร์จะสร้างประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการ เมื่อเข้าสู่สายการผลิตในรุ่น F แปดสิบหก เอ เครื่องบินได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญ นั่นคือการเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ General Electric เจ สี่สิบเจ็ด ที่ให้แรงขับถึง สี่ พันแปดร้อยห้าสิบ ปอนด์ แทนที่เครื่องยนต์ เจ สามสิบห้า เดิมที่มีกำลังไม่เพียงพอ การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลให้สมรรถนะของเครื่องบินดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด ความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมง อัตราการไต่เพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่า เพดานบิน เครื่องยนต์ใหม่ช่วยให้เครื่องบินสามารถบรรลุเพดานบินตามเป้าหมายที่ สี่หมื่นหกพัน ฟุตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านระบบอาวุธ F แปดสิบหก เอ ติดตั้งปืนกล เอ็ม สาม Browning ขนาด จุดห้าศูนย์ คาลิเบอร์ จำนวน หก กระบอก ซึ่งเต็มไปด้วยรายละเอียดทางวิศวกรรมที่น่าทึ่ง ปืนถูกตั้งศูนย์ให้กระสุนวิ่งไปบรรจบกันที่ระยะ หนึ่งพันสองร้อย ฟุต ปลอกกระสุนที่ยิงแล้วจะถูกเก็บไว้ในลำตัวเครื่องเพื่อรักษาสมดุลของจุดศูนย์ถ่วง และในรุ่นแรกๆ มีฝาปิดปากกระบอกปืนแบบพับเก็บได้ ซึ่งมักจะแข็งจนเปิดไม่ออกที่ระดับความสูงมาก แม้เซเบอร์จะเข้าประจำการแล้ว แต่การทดสอบที่ความเร็วสูงได้เผยให้เห็นปัญหาใหม่ที่คาดไม่ถึง ซึ่งนำไปสู่นวัตกรรมที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่ง ที่จะกลายเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องบินรุ่นนี้ การควบคุมที่ความเร็วเหนือเสียง นวัตกรรมแพนหางขยับได้ทั้งชิ้น All Flying Tail นักบิน F แปดสิบหก รุ่นแรกๆ ได้รายงานถึงปัญหาการควบคุมที่แปลกประหลาดเมื่อบินในย่านความเร็วใกล้เสียง พวกเขารู้สึกเหมือนกับว่าส่วนควบคุมทำงานกลับด้าน เมื่อพยายามดึงคันบังคับขึ้น เครื่องบินกลับไม่ตอบสนองอย่างที่ควรจะเป็น ปัญหานี้เกิดจากแรงอากาศมหาศาลที่ความเร็วสูงกดทับแผ่นบังคับท้ายจนระบบไฮดรอลิกไม่สามารถขยับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อแก้ปัญหานี้ ทีมวิศวกรของ เอ็น เอ เอ ได้พัฒนานวัตกรรมที่เรียกว่า All Flying Tail ซึ่งเปิดตัวในรุ่น F แปดสิบหก อี หลักการทำงานของมันนั้นเรียบง่ายแต่ชาญฉลาด แทนที่จะขยับแค่ส่วนท้ายของแพนหาง ระบบไฮดรอลิกใหม่ทั้งหมดจะทำให้แพนหางแนวนอนทั้งชิ้นและ elevator ขยับไปพร้อมกัน ซึ่งเปรียบเสมือนการสร้างพื้นผิวควบคุมที่ใหญ่และมีประสิทธิภาพมากขึ้นมหาศาลที่ความเร็วสูง อย่างไรก็ตาม นวัตกรรมนี้กลับสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมา การตัดการเชื่อมต่อทางกายภาพระหว่างคันบังคับกับแพนหางทำให้นักบินสูญเสียความรู้สึกในการควบคุม ซึ่งนักบินไม่ชอบสิ่งนี้ ทีมวิศวกรจึงได้สร้างสรรค์ทางแก้ที่น่าทึ่งที่ประกอบด้วยเชือกบันจี้และตุ้มถ่วงน้ำหนักเพื่อสร้างความรู้สึกเทียมกลับไปยังคันบังคับของนักบิน การเปลี่ยนแปลงนี้ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่ทำให้เซเบอร์มีความคล่องแคล่วในการบังคับที่เหนือกว่า และสามารถต่อกรกับคู่แข่งอย่างมิกสิบห้าได้อย่างทัดเทียม บทสรุปแห่งตำนาน F แปดสิบหก F และมรดกที่คงอยู่ F แปดสิบหก F คือรุ่นการผลิตหลักที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักมากที่สุด มันคือผลลัพธ์ของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง จนได้เครื่องบินที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ เครื่องยนต์ที่ทรงพลังขึ้น ติดตั้งเครื่องยนต์ เจ สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงถึง หกพันเก้าสิบ ปอนด์ ช่วยเพิ่มอัตราไต่จาก เจ็ดพันแปดร้อย เป็น เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ฟุตต่อนาที และเพิ่มเพดานบินให้เข้าใกล้สมรรถนะของ MiG สิบห้า มากยิ่งขึ้น ปีก มีการดัดแปลงปีก โดยการถอดแผ่นแฟลปนำหน้าปีกออก และขยายปีกเพิ่ม หก นิ้วที่โคนปีก และ สาม นิ้วที่ปลายปีก เพื่อลดแรงต้านและเพิ่มความเร็วสูงสุด รวมถึงเพิ่มความสามารถในการเลี้ยวที่ความเร็วสูง แม้ต้องแลกมาด้วยความเร็วในการร่วงหล่นที่เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไมล์ต่อชั่วโมงก็ตาม F แปดสิบหก Sabre มีชื่อเสียงด้านการควบคุมที่ยอดเยี่ยมและสมดุล ปราศจากข้อบกพร่อง จอร์จ เบลลีย์ นักบินผ่านศึกชาวอังกฤษ ได้บรรยายถึงประสบการณ์ของเขาว่า Sabre นั้นมีความสมดุลและปราศจากข้อบกพร่อง เขายังจำความรู้สึกพิเศษเมื่ออยู่ในห้องนักบินได้ว่า มีความรู้สึกที่ไม่ธรรมดาว่าห้องนักบินนั้นมีชีวิตเป็นของตัวเอง โดยแสงไฟเตือนที่สว่างวาบและมาตรวัดความดันที่สั่นไหว บทสรุปของ F แปดสิบหก Sabre ในกองทัพอากาศสหรัฐนั้นยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน มันคือเครื่องบินขับไล่ครองความได้เปรียบทางอากาศที่สร้างขึ้นตามวัตถุประสงค์โดยเฉพาะรุ่นสุดท้าย ก่อนที่ เอฟ สิบห้า Eagle จะปรากฏตัวขึ้นในทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เพื่อสืบทอดภารกิจนี้ต่อไป เรื่องราวของ Sabre จึงไม่ได้เป็นเพียงประวัติศาสตร์ของเครื่องบินลำหนึ่ง แต่เป็นตำนานแห่งนวัตกรรมที่ส่งผลต่อการออกแบบเครื่องบินขับไล่มาจนถึงทุกวันนี้